ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สภาพโซดาก็อยู่บ้านอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวกินอะไรนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้มีข่าวสารจะมาแจ้ง คืนนี้อย่าลืมดูเชฟกระทะเหล็กนะจ๊ะ ที่พี่โจไปแข่ง กับเชฟไก่ช่วงประมาณสักห้าทุ่มช่องเจ็ด อย่าลืมดูนะจ๊ะ ช่วยเชียร์พี่โจด้วยชนะหรือไม่ชนะลุ้นไปด้วยกัน ตื่นเต้นจุงเบย แล้วก็ พรุ่งนี้พี่โจพี่แพรหรือกูเต้ เปิดหน้าร้านที่บางกรวย สิบสาม บางกรวยที่บางกรวยเขาเรียกอะไรไซน้อยหรืออะไรสักอย่างบางกรวย ดูในไอจีพี่แพรพี่โจก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปอุดหนุนอยากไปเปิดร้านวันแรกก็ไปกันนะจ๊ะ เพราะว่า เดี๋ยวขอกินข้าวโพดก่อน กำลังกินข้าวโพดอยู่ ก็ไปได้แล้ว ถ้าเกิดว่าแฟนคลับโซดาอยากไปเจออยาก คิดถึงอะไรเงี้ยก็ไปได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไป หม่ำสุพีมสดๆกันที่นั่น เพราะว่า ครัวเปิดคือเขาจะเสิร์ฟสุพีมสดๆร้อนๆออกจากเตาเลย แฟนคลับโซดาไปไปช่วงประมาณโซดาว่าจะจะจะไปประมาณเที่ยง ถ้าเกิดใครไปเที่ยง แล้วพี่โจเขาจะทำมาม่า มาม่าให้แฟนคลับโซดาชิมด้วยมาม่าสูตรพิเศษ พี่โจเป็นเชฟขนมแต่เขาก็จะทำมาม่าสูตรเด็ดให้ชิม ไม่มีใครเคยได้ชิมนะจ๊ะ เราต้องไปชิมกัน คิดถึงกันก็ไปหากันนะ แล้วก็ไปอุดหนุนพี่โจพี่แพรด้วย ร้านร้านเพิ่งเปิดเปิดพรุ่งนี้วันแรก แล้วก็อาจจะมีขนมเบเกอรี่มาการองอื่น ๆ อีกแต่หลัก ๆ คือสุพีมจ้ะสุพีมอ่ะเป็นสุพีมเป็นตัวที่สดาชอบที่เป็นเนื้อเค้กแล้วข้างในจะเป็นแบบเหมือนลาวาเยิ้มๆมาที่สดาเคยรีวิวใครเคยดูก็จะต้องรู้ แล้วเสิร์ฟสดๆร้อนๆรับรองว่า มันจะต้องฟินแบบสุดพลังเทอร์โบไปเจอกันนะจ๊ะสดาว่าสดาจะไปถึงประมาณสัก ประมาณจะไป จะไปช่วงเที่ยงถึงอยู่ถึงประมาณสักช่วงเย็นๆนะจ๊ะยังไงรีบมานะจ๊ะเพราะว่าจะได้กินมาม่าถ้าถ้าไปเร็ว ถ้าไปช่วงแรกจะได้กินมาม่าสำหรับ Fc โซดาแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกัน ไปถ่ายรูปร้านน่ารักน่ารักกัน แล้วก็ไป ไปหม่ำสุพีมสดๆร้อนๆโซดากรีสลบ แล้วก็ไม่รู้จะมีเบเกอรี่ตัวไหนบ้าง ไปอุดหนุนพี่โจพี่แพรแล้วก็ไปหาโซดาได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน bye bye คืนนี้อย่าลืมดู เชฟกระทะเหล็ก แล้วพรุ่งนี้เจอกันจ้า บ๊ายบาย อุ้ย